ผ่านเลย บอกไปนะว่า
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาตัดหญ้า สองหนุ่มสองมุม สองหนุ่มหนุ่มเหลือน้อยนะคะ พี่น้อง มาตัดหญ้า
หนุ่มแก่
มาตัดหญ้า
หนุ่มแก่บอกว่า
หนุ่มหนุ่ม <laughs> หนุ่มเหลือน้อยแล้ว เพิ่นว่าญาสิเว้าหนุ่มเหลือน้อย หนุ่ม
หนุ่ม
อายุหลายซื่อๆ
หมอ หนุ่มทรมานสาวแก่ไม่น่า
<laughs> โอ้หนุ่มทรมานสาวเกไม่ไม้โอ้โหลุงพลนะคะ ลุงพลบอกว่าหนุ่มทรมานสาวเกไม่ไม้พนาวา ปาดคำคมลุงพลนี่สุดยอดเลย
ไม่ถูกครับ
สองหนุ่มสองมุม
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ลุงพลนี่ไหว้สวยมากๆเลย
ครับ
คนรูปโล
ไหวมันสายันสัญญาเลย ต้องขยับหัวนิดหนึ่ง
เพิ่นว่าตัดตำๆเด้อเพิ่นว่าเวลาเกิดงาม ตัดตำๆมาตัดหญ้านะคะอันนี้อยุไซลุงนี่
ฮะ
อยุไซนี่อยุโคกไงแม่นบ่
โคกใหญ่ปลาใหญ่
ป่าใหญ่ของหลวง
โคกใหญ่ป่าใหญ่นะคะ
ของโครงการเขา
ปลาสวง
ปลูกคุณปูมาปลูกไว้แม่นบ่ปู
โคกดงพุดิน
โอ้โคกดงภูดิน คุณปูมาปลูกไว้แม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
ปูกับยามาปลูกไว้เนาะค่ะ
ที่อะไรสามอยู่ของหลวง3,000ไร่เนาะ
คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่น มาปลูกหญ้าไว้หมองนี้นี่อู้เพิ่นขยันแห้งเด้อพี่น้อง
ของหลวง
บ่มีไผขยันซ้ำ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
พ่อกับแม่นะคะ เพิ่นมาปลูกไว้ยานช้างบ่ได้กินยานลูกหลานบ่มีหญ้าให้ช้างกินเนาะค่ะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยาก็เลยแค่ ครับ เอานัดมาแล้วมืออื่น
โอ้อยู่ไกลกันแห้ง สองคน สองหนุ่มสองมุมก็อยู่คนละมุมอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
ครับเพราะว่าเดี๋ยวมีดจะโดนกัน
ครับมีดมันยาวด้วยครับคุณแม่
งามอยู่เด้อค่ะ หญ้าจังสีเนาะค่ะเนาะสร้างกินดี ถ้าว่าหญ้างามแห้งนั่น สร้างก็บ่กินอีกเด้อค่ะพี่น้อง
มีหลายเลย
เพราะว่างามแห้งก็บ่กินนะคะ นี่ก็ ขนาดนี้นี่สร้างกำลังกินแสบเลยเพราะว่า แก่บ้างอ่อนบ้างผสมกันไปนะคะ ถ้าสวยๆมากๆเคี้ยวก็บ่กินอีกเด้อค่ะพี่น้อง จังสันอีกเนาะค่ะ เป็นจังสันอีกตัดตำๆเด้อแม่แล้วว่าพ่อ
ครับ ช่างพ่อชอบกินยาอ่อนตัว
กินไปสร้างให้ในคนไงเขากินกันไป
สองหนุ่มสองมุมนี่เพิ่นนี่อยู่คนละมุมอีหลีตัวน่ะนี่
นี่มันยาวครับนี่มันยาว
ผู้ใดพาซิ่งมือนี่ผู้ใดพาซิ่งลุงพร
ลุงพร
ลุงพรพาซิ่ง
ครับเก็บดากหมดแล้ว
<laughs> วันนี้ลุงพลพาซิ่งมาตัดหญ้า เอาไป
ตาเล่งครับ
ลุงพลอย่าให้พ่อหำเป็นคนขับเด้อสิเท่เจ้าลงอีกเด้
คือมันนั่นสิ
แถวนี้มีวิธีหรอแม่เนี่ยตามใหม่เลย
เท่
ฮะ
เจ้าลงนี่ เจ้าบ่มี อันนี้ได้เจ้าบ่มีตัดหญ้าเด้บ่ได้ตัดหญ้าเด้เจ้า <laughs> เทกระจาดคือมื้อนั้นเลยแล้วเลย
นี่คือชีวิตประจำวัน
อันนี้โอ้ลุงพลบอกว่านี่คือชีวิตประจำวันของชาวช้างนะคะ
ของชาวช้างแบบนี้แหละ
ตื่นมา ช่วงเช้าก็ต้องตัดหญ้า
ตื่นมาตื่นเช้าต้องเก็บขยะ
จาก ช่วงเช้าตื่นขึ้นมาก็เก็
กวาดขยะ
บกวาดทำความสะอาดคอกช้างเพิ่นว่าจังซั่นเนาะค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็ตัดหญ้า
แล้วประมาณกลางวันนะคะก็ให้สร้างกินหญ้า
การกินหญ้ากินน้ำ
กินหญ้ากินน้ำกินอะไรหมดเสร็จแล้วก็ หญ้าหมดก็มาตัดตอนเย็นให้กินตอนกลางคืนอีกนะคะ ถ้าไม่ให้กินตอนกลางคืนนะคะแม่ๆพี่น้อง สร้างกับสิดิ้น หลุดเนาะค่ะเนาะ
ชีวิตที่การต่อสู้หัวประตูขยะกำลัง
โอ้โหลุงพ่นบอกว่า ชีวิตคือการต่อสู้
อะไรก็
หัวปลาทูคือยากำลังเพิ่นว่า
โอ้
<laughs> โอ้ค
จะสั่นเอาปลาคอใหญ่เลยสันเนาะ
ำคมลุงพ่อนี่บ่แม่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้โห
มีคำคมนะคะมีคำคม
คันหัวปลารดเลย
รถทำไมพ่อเฒ่า
คำคมเพิ่นนี่คมค่ายแห้ง
คันหัวปลารดออนแอร์เลยออนแอร์เลยวะ
รถ หัวไปรถเอาไว้ให้พ่อเฒ่า
โอ้หัวปลารดว่าเท่าพี่น้องด้วยครับ
พ่อเฒ่าว่าเพชรกิน
คือบ่ค่อยงามน้ำเพิ่นนี่บ่เคยใส่ปุ๋ยบ่ลุงพล
เขา บ่
ธรรมชาติเลยบ่
ปลูกแล้วก็ธรรมชาติเลยดิบ่ได้มาใส่เนี่ย
ทำไมไม่ย้อนสอนย้อนแสงแล้วแม่
ต้องใส่ปุ๋ยแน่เนาะ
ใส่ดิ
เดี๋ยวจะเดินดูของคนอื่นเขาเด้อค่ะพี่น้อง
นี่ของเขานี่ตัวนี้สุดยอดเลย
เดี๋ยวดูของคนอื่นเขางามปานใด นี่นะคะนี่ ของอันนี้ของเพื่อนบ้านนะคะงามงามปันหยังเลยค่ะนี่
ว่าเมียเขาก็งามสบายได้เนาะ
นี่เนาะค่ะเนาะ สวยมาก
ธรรมดาแล้วเมียเขางามอยู่แล้ว
พอมาดูของเรานะคะบัดนี้
แม่น
อยู่คนละทิศคนละแดนนะคะเวลาจะตัดก็ต้องเดินหา จังสี่
ไปอีกนี่
เดี๋ยวนี่
ลุงพล
อู้ห่างแต่ว่า
คือห่างจังสี่ก็สร้างว่าแต่มีหยากิน
เพื่อมาตัดของนี่เนาะ
แต่พอตกอีกเทียนึงพอดีเลย
เคยตัดจากเทือเลยลุงพล
สองเพื่อนี่ละ
สองเทื่อแล้ว
แต่เทื่อซ้ำอาจจะตาย
แล้วลูกพ่อให้จะได้แก้ปัญหาจะได้ต้องพูดถึงนั่นต้องปุ๋ยบ่
เอาเครื่องมาตัดออกบัดนี้ก็ใส่ปุ๋ย
อันนี้นะคะพี่น้อง เพิ่นสองคนนี่ เพิ่น สี่กันแห้งเด้อค่ะนี่ไปใส่มาใส่เพิ่นก็ไปน้ำกัน
เอ้หัวหรือหางวะ
ไปใส่มาใส่เพิ่นก็ไปน้ำกันตัดหญ้าเพิ่นก็ไปตัดน้ำกัน รถขวมก็ขวมน้ำกันเด้อรถซาเล้งขวมก็ได้
ขับรถ12 ล้อดิ
คนมานั่งไปตรงกันแล้ว
ร้องเพลงแน่พ่อพัน พ่อพันร้องเพลงมึง
ร้องเพลงยัง
เพิ่นว่าเพิ่นสิร้องเพลง ให้แม่ๆฟังเพิ่นนะว่า
จันกังโก
โอ้ ร้องเบิ่งเฮ็ดจังได
ไม่อยากจะคิดสงสาร
เอ๊ะ
ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม
ตัดหญ้าก็อารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะ
มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชม หมดสิ้นความสาวเขาก็ไปลอยลม สาวจันคำควงสกรมเขาเปลือกกระจมหนีไปไม่ลา ยามเข้าป่า เดี๋ยวนะ
นี่นั่น
ยามเข้าป่านี่นั่น โอ้น้อยสาวจัน
เจ้าตั้งสุดซอง ให้เขาล้อมจนละหมดทุกท่า
เออ
ให้เขาร้องจนหมดทุกท่าเขากินแล้วมันเซลนี้
ไอ้คนหวังดี
คอยเตือนคอยห้ามสาวจันคนงามเจ้าเครียดให้ทีเขากินแล้วหนีก้างขู่พอ
เออ
พอว่าโอ้ยพอว่าพอว่า
โอ้โหตัดหญ้าก็มีอารมณ์นะคะ
สมโอ้ตรมสมใจไอเด้
เออ
หัวอกเจ้าเพสมใจอาย สมใจอาย พอใจ หรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ หวยหวนชวนให้สงสาร
เยอะสุดยอดเลย
พ่อบ้านท้องมาวัน ใจใหญ่ ให้เห็นเขาแค่แห่งคิดสั่ง
หันหน้ามาทางพี่แน่ให้แม่ๆเพิ่นเห็นแน่
หมุนมองหัวใจ
เอาวางก่อนมีดเออ
กันลาสิคันอาสารับเด่นคนเก่า
วางมีดก่อน เออ
สาวจันเอ้ยข่อยนี่บ่อยากเว้า อยากเว้าอยากเว้าอยากเว้าให้เธอเศร้าแม่นมันมองไม่อยากสำรองเพราะเนาจริงคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำ
โอ้โห ฝากพี่น้องนะคะ ขนาดตัดหญ้ายังมีอารมณ์เด้อค่ะพี่น้องเมื่อยปานไหนก็ต้องสู้นะคะ
ว่าจะว่าไปฮอดบ้านเลย ข้างเดียวเลยไป
โอ้เพิ่นนี่โมเมนต์ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้อนี่สงอันนี้เดี๋ยวจะถ่ายลุงพลให้ดูเพิ่นสิมีเพลงหยังฝากแม่ๆบัดนี้เอาร้องเบิ่งลุงพล
หยังผมมีสิ่งมีแต่หยัง
ลุงพลบอกว่าบ่มีเพลง
ไอ้ลอยแพ้เด้ เมื่อรัก ที่ถูกลอยแพ้
ล่ำได้บ่ล่ำ
ดวงมันเลย
ลุงพลแม่ย่าบอกว่าให้ตัดสั้นๆแน่ตำๆตัดตำๆ
ล่ำได้อยู่ล่ำ
โอ้โหจะร้องเพลงเนาะหมู่เพิ่นสองหนุ่มนี่
ให้เพิ่นล่ำเลยเพิ่นล่ำเลย
เอาวางมีดก่อนล่ำ
บ่าวห้างไม้สายทน
เออ เออ
ใจ ว่าสนดอกเด้ออาย
เออ รูปโล
ผัวเขาคือเป้าหมายระวังไว้พอรูปหล่อ
เออ
แต่กี้อยู่ใส่นอ แต่หอยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าวอายเป็นบ่าวแวง
หมอแค้นก็อยู่สิหมอแค้น
โอ้โหสุดยอดเลย
เอาหมอแค้นกระเป๋าสิ
พรหมวิกิตเด้อการแก่ง
เออ
กำหยังแต่งดวงซาตา จึงได้มาพานพบผู้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว
เอาหมอแค้นเอาหมอแค้น
โอ้ยลืมข้าวก่อนเลยเจ้า
เอาหมอแค้นกันเนาะ หมอแค้นกันเนาะ
มัน เป็นแนวมาเกี่ยวฝันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย
ผู้ใดก็หัวหมอแค่
หักทวีวันถอยนักทวีตืมนาคือคนบ้าบ่สร้างเมา ได้หูจักเด้อน้องเจ้า
เอาหมอแค้นก็
ข้าวเดือนสี่มีกันหล่อน
โอ้ย
กลับมานอนฝันหวานวาดวิมานนอเมืองแก้ว
อ้าวนะคะ
ผู้เต็มอก ว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วบ่รังเกียจสัมพันธ์ใจ เป็นจังใดก็ตามนา
โอ้หมอแค้นเลย
มันดนตาน้อดนใจ มอมพนางพอแห้งแล้ว
โอเค
โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับ
คลิปนี้ก็ไปสำนีก่อนเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้องเพิ่มพูน
โอ้หมอแค้นเมื่อยเลยเว้ย
Channel ในเด้อจ้า
เมื่อสิลั่งนี่ครับ
สวัสดีจ้า